เราลูกเสือของที่ราชเฮ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนท่านเข้าสู่แม่บ้านประจัญบานออนไลน์นะครับ เมื่อกี้เพลงลูกเสือนะครับ วันนี้เราไม่ได้จะเอาตัวรอดในเรื่องของลูกเสือไทยนะครับ วิธีแรกก็คือ ให้หาที่พักอย่างง่ายดายนะครับ ก็คือที่พักเนี่ยต้องหาที่พักให้เจอนะ ไม่ใช่ที่พักแบบนี้เนี่ยโอ้โหหากันไม่เจอ ส่วนวิธีที่สองก็คือการเล่นเกมครับ เกมแรกก็คือการเล่นชักเขยอ ชักเขยอเป็นเกมที่ถือว่าในสมัยก่อนเขาเคยเล่นกันในช่วงนั้น แต่เขามีประวัติศาสตร์ในการเล่นชักเขยอทุกๆครั้งไป รวมไปถึงงานเดินทางไกล คงเคยเห็นเดินทางไกล ตั้งแต่สมัยประถมยันมัธยม แต่ ลูกเสือทุกครั้ง ถ้าเป็นสมัยประถมตอนตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3จะใช้2นิ้ว แต่ ถ้าเป็นม.3จนถึง มัธยมน่ะ ต้องใช้3นิ้ว เหมือนกับตำรวจทหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีสุดท้ายครับ คือการ รอบกองไฟ วิธีถือว่ารอบกองไฟถือว่าดีมากในวงการนี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือ จะดีที่สุดก็คือ วิธีรอบกองไฟ อยู่ในมืดเท่านั้น และที่สำคัญครับต้องอยู่ในมืดเท่านั้น ถึงจะดีกว่า กลายเป็นวิธีที่ถือว่าสุดยอดที่สุดในวงการนี้ นี่คือวิธีการเอาตัวรอดของวงการลูกเสือไทย ถ้ายังหาสิ่งดีๆมาได้เนี่ย คือจุดเริ่มต้นของวงการลูกเสือไทย กลายเป็นบริษัทของวงการโลกนี้เลยทีเดียวเลยนะครับ นี่คือแม่บ้านประจัญบานออนไลน์นะครับพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับ วันนี้ สวัสดีครับ